ทศมินแจ่มเจ้าจอมไทย ทศบารมีใสเขื่องข้น ทศพิธธรรมไกลครองถิ่น ทศพรเลิศล้นปิ่นฟ้า น้อมถวายบังคมบรมนาถแซ่ซ้องอาศิรวาทสโมสร บรมราชกษัตริย์เอกบวร ร่วมถวายพระพรชัยมงคล พระบารมีเกริกไกรไปทั่วทิศ พระราชกรณียกิจสำฤทธิ์ผล ราชล่มเย็นเป็นสุขทั่วเมธนีดล รัฐมณฑลวัฒนาสถาพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ สำนักงานอธิการบดี สำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม สำนักทะเบียนและวัดผล มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย